โอ้โห เดี๋ยว feel มันยังไม่มาไง
โอ้อิงฟ้าโอ้อิงฟ้าเลยโอ้เหมือนกายภาพเลยพี่
กินไอติม
แจกร้อยเล่นล้านมาแล้วจ้า วันนี้เราอยู่กันที่ร้านเตี๋ยวเผ็ดก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดถนนพุทธสาคร เพราะได้ยินมาว่าที่ร้านนี้นอกจากรสชาติก๋วยเตี๋ยวเขาจะอร่อยเผ็ดแซ่บถึงทรวงทะลวงถึงใจแล้ว ลูกค้าที่นี่ก็แซ่บเผ็ดพริก 10 เม็ดไม่แพ้กันจ้า อ้าวไม่เชื่อก็ดูเอา
แน่นอนสิคะต้องเป็นเราอยู่แล้ว
พอๆกันความเผ็ดความแซ่บไม่มีใครยอมใคร
คิดว่าตัวเองน่าจะเผ็ดกว่า
ต้องขอยกให้เป็นก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ
หนูว่าพอๆกันแต่หนูอาจจะเผ็ดกว่านิดนึง
โอ้ยมันต้องหนูอยู่แล้วค่ะ ชุดแบบเต็มเลยนะคะพริก 10 เม็ดก็เอาไม่อยู่นะคะ
ต้องเราสิ
เด็ดกว่าก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วครับผม
หนูว่าหนูนะคะ
เราอยู่แล้วสิ
10 บวกบวก
12 ค่ะ
9 ค่ะ 10 เลยค่ะ
ให้ 10 เลยนะคะ เพราะว่าเราแซ่บอยู่แล้ว
11 ครับเพราะผมเด็ดเกินนะพี่ผมเด็ดเกิน
10 เลยค่ะ
8 ก็ได้ให้ 9
ความเผ็ดของตัวเองเหรอ ก็ต้อง 11 แล้วล่ะ 11 เลยได้ไหมคะ
11 แล้วกันก็ต้องถามคู่นอนแล้ว โอ้ไม่ไหวโอ้โห เดี๋ยว ผมไม่ได้อายเลยผมแค่ feel มันยังไม่มาไงอ๋อถ้าแอคค่าอะไรเงี้ยเหรอผมก็ไปท่านู้นอย่างเดียวเลยอะ
ดูดพี่ดูดพริกพี่ดูดพริก
เหมือนร้อนมากกว่า ถ้าเด็ด
เม็ดพริก
ส่วนเม็ด
เม็ดค่ะเม็ด
หนูว่าเม็ดน่าจะเผ็ดสุดแล้ว
ไม่ทราบเลยค่ะ ตรงก้านมันอะ
ส่วนหัวพี่
ไส้มันหรือเปล่าคะ
ไม่รู้อะต้องมาลองชิมดู
ก็คือรอยยิ้ม
ตอบไม่ถูกเลยค่ะ
ลิ้นนะลิ้นต้องลอง
ทั้งตัวเลยค่ะ ความเซ็กซี่นะคะ ก็คือเผ็ดสุดแล้วค่ะ
น่าจะเป็นก้น
ลีลาแล้วกัน <laughs> ลีลากันกวนตีน
ส่วนเอวพี่ส่วนเอวเฮ้ โอ้อิงฟ้าให้ผมอิงฟ้าเหรอโอ้เหมือนกายภาพเลยพี่
อมน้ำแข็งในปาก หรือไม่ก็ปล่อยให้น้ำลายยืด
ดูดนมเลยดีกว่า
กินน้ำนะคะ แล้วก็ปิดปากแบบสวยๆนะคะ
กินไอติมหรือว่าดื่มนม
แปลว่าวันนี้พี่ติดฟันอยู่
เหรอ ไม่น่ามีเพราะว่าเราสกรีนแล้ว
จริงเหรอ ไม่มีนะ
เดี๋ยวผมดูก่อนพี่ ไม่มีเห็นไหม
เนี่ยเพิ่งเป็นแงะออก
ไม่มีนะ ไม่มีดูเรียบร้อยแล้วเช็ค
เดี๋ยว ติดอยู่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ โชว์ความเผ็ด
เรื่องนิดเดียวก็ทำให้มันเรื่องใหญ่ละลายแม่น้ำไป
ทำอะไรที่แบบเกินความจำเป็นมั้งคะ
ทำอะไรก็ไม่สำเร็จเนาะ
ลงทุนไปโดยเปล่าประโยชน์
กินของเหลือจากคนอื่นที่อยู่ในถ้วย ถูกไหมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย
ของเหลือมั้งครับ กินไม่หมด กินต่อ
ไม่รู้อันนี้
โบราณอยู่นะว่า
อันนี้ไม่รู้อ่ะ
กินน้ำพริกก้นถ้วยไม่รู้เลยค่ะ รู้แต่น้ำพริกถ้วยเก่าอะค่ะ
แล้วเราถ้วยเก่าถ้วยใหม่
ของเราถ้วยเก่าแต่แซ่บตลอด
ข้าวควายเสียดายพริกตายจริงเพิ่งเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินป้าบอกใครไปเอามาเนี่ย
ฮะมีด้วยเหรอ
ฆ่าควายเสียดายพริก ก็แสดงว่าสงสารควาย
มาแนวนี้แล้วหนูยิ่งฉลาดฉลาดอยู่
ไม่เคยได้ยินคำนี้เลยทำสิ่งยิ่งใหญ่แต่ก็ยังเสียดายอะไรที่มันเล็กน้อยหรือเปล่า
ของไทยครับพริกไทยต้องของไทย
ของทุกคน
ของไทยค่ะ
ไม่มีของใครนะ
ของไทยครับของไทย ไม่น่าจะใช่ของใครแล้วของไทย
ของอินเดียค่ะ
ของไทย ชัวร์
ไม่ใช่ของใครค่ะ แล้วของใครล่ะ
อินเดียหรือเปล่า
น่าไม่ใช่ของหนูแล้วแหละ หนูไม่ได้ผลิต
ที่บอกหนูไม่เด็ดอ่ะ กินเผ็ดไม่เป็นหรือเปล่าคะ
ก็ไม่ได้เด็ดแค่เผ็ดแสบคอลองชิมไหมคะ
ถึงดูไม่ค่อยเผ็ดแต่รับรองว่าเด็ดมาก
พี่อาจจะไม่เด็ด แต่ถ้าน้องไม่กินเผ็ดพี่ไม่แนะนำ
ชอบเค็มชอบเผ็ด ชอบเด็ดๆแบบเราไหมคะ
กินเตี๋ยวระวังเผ็ด กินเราสี่เด็ด ไม่เผ็ดแต่อร่อยนะคะ
พูดถึงพริกก็ต้องเผ็ด พูดถึงเรื่องเด็ดก็ผมดิครับ
พี่บอกหนูไม่เด็ดกินเผ็ดไม่เป็นหรือเปล่า
ชอบแบบไหนก็เลือกเอา ถ้าชอบเผ็ดๆแบบเราก็มาดิคะคำคมเด็ดๆอ่ะ ไม่เผ็ดเท่าเราหรอกนะ
ได้เวลามาเล่นเกมสนุกๆกันแล้ว เจอคนเผ็ดเด็ด ๆ แบบนี้ กติกาก็ว่ากันด้วยเรื่องพริกกันซะเลย ใครตอบชื่อพริกได้ถูกทุกภาพแจกร้อยไปเลยจ้า
พริกหวานเหรอ พริกชี้ฟ้า พริกน้ำส้มไหม อ่ะ พริกน้ำตาล พริกขี้หนู อันนี้พริกอะไรวะ <laughs> พริกอะไรอ่ะ พริกน้ำปลา พริกหยวก เออใช่ไหม แล้วมันไม่เหมือนกันเหรอวะ <laughs> ไม่รู้อ่ะ แจกร้อยเล่นล้านค่ะ
พริกหวานค่ะ พริกชี้ฟ้า อะไรอ่ะ น้ำส้มพริกดอง พริกป่น พริกขี้หนู พริกขี้หนูเหี่ยว อันนี้ไม่รู้ว่า พริกน้ำปลาค่ะ พริกหยวก อันนี้พริกอะไรอ่ะ อันนี้ก็ไม่รู้อะค่ะ แจกร้อยเล่นล้าน
พริกอ๋อพริกหวาน โอ้ย พริกจินดาเหรอ อ๋อพริกส้มเหรอพริกน้ำส้มเหรอ พริกป่น พริกขี้หนู นี่พริก ไม่รู้พริกขี้หนูเขียวเหรอ อ๋อพริกน้ำปลา พริกหยวก พริกอะไรอ่ะ ตอบไม่ได้ แจก
ร้อยเล่นล้าน
ให้ดูภาพแล้วตอบว่าคืออะไร พริกหวานค่ะ พริกชี้ฟ้าค่ะ น้ำพริกน้ำส้ม <laughs> พริกซองค่ะพริกป่น พริกขี้หนูค่ะ พริกน้ำปลาค่ะ พริก หยวก พริกหนุ่มค่ะ พริก พริกขี้หนูหอม แจกร้อยเล่นล้าน
ถามคำถาม10คำถาม ยังไม่รู้ โอ้ตายแล้ว100กูเหนื่อยเลย พริกหวานสามสี พริก ชี้ฟ้าแดง พริก น้ำส้มเปรี้ยวๆ พริกขี้หนูป่น พริกขี้หนูสวน พริกกะเหรี่ยง พริกน้ำปลา พริกหยวก พริกหนุ่ม แจกร้อยเล่นล้าน
พริกหวาน พริกสด <laughs> พริกชี้ฟ้า พริกน้ำส้ม พริกป่น พริกขี้หนู พริกกะเหรี่ยง เอาถูกเฉย เออ เขาเรียกอะไรนะ เอ้ ผมพ่อผมพูดบ่อยเหรอ พริกน้ำปลา <laughs> พริกไม่รู้อ่ะอันเนี้ยผมเคยกินอยู่ อันนี้เหมือนกันเลยอ่ะ แจกร้อยเล่นล้าน
พริกหวาน พริกขี้หนูพริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้า พริกดอง เครื่องปรุงพริกป่น พริกขี้หนูสวน พริกกะเหรี่ยง พริก ดองน้ำปลา พริกหยวก พริก หวาน เมื่อกี้คือพริกหนุ่ม อ๋อ คิดไม่ออก แจกร้อยเล่นล้าน
พริกหยก ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยว อันนี้เขาเรียกพริกอะไรอ่ะพริกหวาน พริกชี้ฟ้า พริกน้ำจิ้ม พริกใส่ก๋วยเตี๋ยว พริกขี้หนู พริกกะเหรี่ยง พริกน้ำปลา อันนี้ พริกหยก โอ้โหอันนี้พริกอะไร พริกหยกยาว
หนุ่ม
แต่ไม่เป็นไรค่ะรอบหน้าเอาใหม่แจกร้อยเล่นล้านนะคะ
พริกอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะพริกชี้ฟ้า พริกน้ำส้ม พริกน้ำตาล อันนี้พริกขี้หนู พริกอะไรอ่ะนึกไม่ออกอ่ะ พริกน้ำปลา พริกหยวก พริกหนุ่ม แจกร้อยเล่นล้าน
พริกหวาน พริกชี้ฟ้า พริกน้ำจิ้ม พริกอะไร <laughs> พริกซองอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ พริกป่น พริกขี้หนู พริกกะเหรี่ยง พริกน้ำปลา พริกหยก พริกหยก อ้าวทำไมไม่เหมือนกันเหรอ
หนุ่ม
อ๋อพริกหนุ่มแจกร้อยเล่นล้านนะคะ
พริกหวาน พริกชี้ฟ้า พริกน้ำเปรี้ยว <laughs> พริกซอง พริกขี้หนู เอาแล้ว มันเหมือนพริกขี้หนูเขาเรียกว่าพริกอะไรนะพี่ พริกขี้หนูดอย พริกน้ำปลา พริกหนุ่ม เอาเหมือนกันอีก ผ่านพี่ผ่านผ่านผ่าน
ผ่าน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 
เสียใจพี่แจกร้อยเล่นล้าน
พริกหวาน พริกชี้ฟ้า พริกน้ำส้มพริกแห้ง พริกขี้หนู พริกกะเหรี่ยง น้ำปลาพริก พริกหยวก พริกหนุ่มปะคะ
พริกหนุ่มปะคะ
ใช่แหละ แจกร้อยเล่นล้าน
ยินดีด้วยจ้ากับผู้ชนะที่เพจร้อนถึงใจตอบได้ทุกภาพ ขอขอบคุณร้านเตี๋ยวเผ็ดก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดถนนพุทธสาครสำหรับสถานที่ถ่ายทำในวันนี้ด้วยนะคะ ความสนุกแบบนี้ยังมีต่อในคลิปหน้า ถ้าไม่อยากพลาดกด subscribe ติดตามได้เลย หรือกดกระดิ่งติ๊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 งกันไว้ก็ดี แล้วเจอกันนะคะ แจกร้อยเล่นล้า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 นเพจ